มาครับ ฝนๆ จัดเมนูซดน้ำกันลาวนะครับ วันนี้ถีบรถไปหลาดใต้พานหาดใหญ่ได้ปลาทูมานะครับ ห้าตัว เตรียมเครื่องต้มยำกันเลยครับผม ไข่ ข่า ใบกูดนะครับ พริกขี้หนู ต้นหอม ผักชี มะเขือเทศนะครับ ฝนๆ ซดน้ำให้ได้แรงกันลาว เตรียมหั่นเครื่องนะครับ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วตั้งน้ำครับผม ใส่น้ำประมาณ 2 ถ้วยนะ ขนาดหนึ่งหม้อไฟครับผม นะครับ ใส่เครื่องต้มยำ เติมเครื่องปรุงเลย น้ำตาล น้ำปลา เกลือ ผงชูรส พอน้ำเดือดครับ ใส่ปลาทูลงไปเลย ปลาทูมันสุกเร็วครับ พอใส่ปลาทูแล้วน้ำเดือด เราก็ใส่มะเขือเทศที่เราหั่นไว้แล้วเลยเรียบร้อยนะครับ ฟองขึ้น ตักฟองออกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราโรยพริกขี้หนูที่เราทุบไว้เบาๆ นะครับ แล้วก็ต้นหอม ก่อนยก 1 นาทีนะครับ ราดมะนาวไปนะครับ เสร็จเรียบร้อย ซดน้ำได้แรงลาว ต้มยำปลาทู น้ำใส หรอยครับผม เมนูฝนๆ ขอบคุณครับ